สวัสดีครับ fluke-Cquint ด่านบวรเกียรติหรือว่า fluke-Cquint นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายปก Attitude เดือนกุมภาพันธ์ ก็ฟิตมานานครับ เพราะว่า ไม่อยากจะให้คนดูผิดหวังนะครับ ก็พยายาม diet ฟิตเนสมาตลอด หนึ่ง เดือนนะครับ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับ ก็สำหรับแฟชั่นนะ fluke ชอบ จริงๆก็ชอบหลายชุดครับ มันก็มีความเท่ มีความอะไรที่มันแตกต่างกัน แต่ว่าผมจะชอบอะไรที่มันแบบง่ายๆนะ ชุดสุดท้ายที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นชุดที่ว่า เป็นเสื้อเชิ้ตตัวเดียว สีขาว แล้วก็กางเกง สีดำตัวเดียว แล้วก็ใส่เข้าไปแบบปลดกระดุมหมด ผมว่ามันได้ feel เหมือนกับ อารมณ์เหมือนกับฝรั่งแบบเก่าๆ ถ้ามีแว่นดำอีกคงเท่น่าดูครับ ก็ ถูกใจแล้วครับ เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็มีซิงเกิลของ cquint นะครับ ชื่อเพลงเจ้าชู้รู้ตัวป่ะ ก็เป็นเพลงสนุกสนุกซึ่งแบบเกี่ยวกับ เวลาผู้หญิงเจ้าชู้ใส่เราเนี่ยเราก็จะถามคำถามผู้หญิงว่าเจ้าชู้รู้ตัวป่ะเนี่ยอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเพลงสนุกที่อยากให้ทุกคนลองเต้นตามได้นะปกติ cquint นี่จะเต้นเยอะมากจน แฟนๆเราเต้นตามไม่ได้นะครับ เพลงนี้ก็เต้นง่ายขึ้น ยังไงก็ลองไปดู เอ็ม วี เราแล้วก็เต้นตามเราในคอนเสิร์ตนะครับ ยังไงก็ฝากหนังสือ Attitude เล่มนี้นะครับ ผมก็ตั้งใจทำมากๆนะครับ แล้วก็ พยายามให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ ทั้งรูปร่างของเราแล้วก็ feel ของเรานะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้วันที่สิบก็ไปที่หน้าแผงหนังสือแล้วก็เหมากันไปคนละเก้าเล่มเลยกัน <laughs> ขอบคุณนะครับ